สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ช่อง leeming Show นะครับแหมหลี่หมิงเพิ่งกลับมาจากดำน้ำที่จังหวัดตรังทะเลตรังสวยงามนะครับ แต่ไปครั้งนี้กลับมาเนี่ยหน้านี้ ซูบเลยผอมเลยเห็นไหมหล่อนะฮะ ความเหี่ยวลดลง <laughs> น้ำหนักหายไปสามกิโลครับ เพราะว่า เอ่อเมื่อ วันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ตอน บ่ายๆแก่ๆ มีอาการเย็น เข้าไปห้องแอร์ทานอาหารนี่โอ้ยทำไมมันเย็นอย่างนี้วะนะครับ จากนั้นก็เริ่ม เขาเรียกอาการไข้นี่ก็อะไร ร้อนร้อนหนาวหนาว เลือดจะไปลมจะมานะครับ ตามมาด้วยไข้โอ้ร้อนครับ รู้เลยครับ แล้วยังไงล่ะครับ เพราะว่าวันศุกร์วันพรุ่งนี้นะศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ตอนกลางคืนหลี่หมิงจะต้องบินไป ที่จังหวัดตรังนะครับ ก็เลยตัดสินใจเข้าโรงพยาบาล แอดมิดนะครับ นอนให้น้ำเกลือแล้วก็รับประทานยา หมอวัดอุณหภูมิได้ สามสิบแปดจุดหก องศา โอ้โห ไข้ก็สูงนะครับ ทานยาก็คืนนั้นก็นอนร้อนๆหนาวๆ สมๆนะฮะ นอนหลับตื่นตื่นกึ่งเพ้อนะฮะ แล้วก็เช้าก็ เอ่อยังมีไข้น้อยๆเล็กๆ แต่ว่าต้องรีบออกมา แล้วก็ เอ่อบินในช่วงเย็นนะครับ ก็ใช้ยาประคับประคองไป ก็เวลาเป็นไข้นี่มันจะ เบื่อเบื่อเพลียเพลียทานอาหารก็ไม่อยากทานนะครับ ไปดำน้ำนี่ก็ทรมานทรมานนะครับ ใช้ยาอัดประคับประคองไป กว่าจะพ้นมาได้เนี่ย โอ้โห อาหารที่ไปทานอร่อยอร่อยเนี่ย มันไม่มีรสไม่มีชาติไม่มีความอยากกินเลยนะฮะ เสียดายเหลือเกิน ก็ต้องระวังครับ สิ่งสำคัญก็คือหลี่หมิงตั้งข้อสังเกตตัวเองว่า ท้องเสียเมื่อวันพุธนะครับ แล้วก็ไม่ลดการออกกำลังกายนะฮะ ก็เอาละต้องระวังแล้วครับ ตอนนี้ไม่ประมาท over confidence ไม่ได้ แล้วพอเป็นไข้นี่นะ โอ้ มันเบื่อ มันเซ็ง มัน ไม่อยากแน่ มันเป็นอะไรที่ นะ โดยเฉพาะเราจะไปเที่ยวด้วยนะครับ นะ นะ หวังว่าทุกคนก็ ดูอุทาหรณ์หลี่หมิงไว้นะครับ อ่ะ วันนี้เรามารู้ เรื่องของการประกาศรายชื่อนะครับ นักเตะไทยชุดนี้เนี่ย โอ้โห กว่าจะคลอดออกมาได้นะครับ กุนซืออิชิอิเนี่ย ไม่ทราบครับ ต้องรอปุ่มไฟเขียวจากใครครับ นะฮะ มันต้องผ่านคุณมาซาตดะนะ แกก็เริ่ม แกคงรู้แล้วครับ สไตล์ทำงานประเทศไทยนะฮะ นะ ต้อง เข้าไปให้คุณแป้ง คุณแป้งเนี่ย ก็ต้อง เอ่อดูรายชื่ออาจจะมีสัก เจ็ดร้อยคนนะฮะแล้วก็โทรตัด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 ออกเหลือสักเจ็ดสิบนะฮะโทรไปถามคนนี้คนนี้สามคนนี้ได้ไหมไม่เอาไม่เอาผมไม่เอาผมไม่เอาโทรไปโทรโทรไปถามสโมสรใหญ่ไง ไม่เอาไม่เอาคนนี้ผมไม่ให้ไปผมจะเก็บคนนี้เจ็บนะฮะ ก็ พอได้ ไฟเขียวยี่สิบสามคนปุ๊บนะครับ ก็ประกาศมานะฮะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเดี๋ยวเกิดประกาศมายี่สิบสามคนแล้วก็เดี๋ยวคนนู้นถอนอีกคนนี้ถอนอีกเสียเวลานะครับ เออทำกันอย่างนี้เกินไปนะครับก็งานนี้เนี่ย ก็ เห็นตัวก็งั้นๆนะครับ นะฮะเพราะว่ามันเป็นแมตช์อุ่นกับญี่ปุ่นวันที่หนึ่งที่สนามกีฬาแห่งชาตินะครับที่กรุงโตเกียวเนี่ยคุณพอรินก่อนออกมาก็จวก เลื่อนแผล โผบริหารไอ้ของของทีมช้างศึกเนี่ย เป็นการบริหารแบบเดิมๆนะฮะ เป็นการเขาเรียกถอยหลังลงคลอง <laughs> นะครับก็คุณวรงค์ก็บอกครับนะว่า หลังๆเนี่ยนะครับทีมชาติเนี่ย เป็นเรื่องสำคัญรองสโมสรใหญ่ <laughs> นะครับ ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ย ต่างชาตินี่เขากลัวนะครับว่าจะไม่เรียกตัวนะฮะ เออบ้านเรานี่มันแปลกตรงข้ามก็ถามหาความเจริญคงจะจะจะยากนะครับ อ่าขณะเดียวกัน กลับมาที่ การคาดหวังนะครับ ในตัวผู้เล่นก็มี นิโคลัสมิเคโซแบ็คขวาลูกครึ่งโอ้โหถ้ามาเติมในตอนบอลโลกนี่กับจีนนี่มันเลยเสียดายนะครับเขาเจ็บตอนนั้นนะครับมาจาก โอ บี โอเดนเช่นะฮะ ก็ เกมรุกก็เราจะมีนะครับก็เดิมๆนะครับสุภโชคสารชาติเอกนิษฐ์ปัญญาที่เล่นในเจลีกแล้วก็สุพนัทเหมือนตาจาก โอ เอส ลูเวนนะครับอ่านะ เมสซี่เจก็ไปพักก่อนแล้วกันนะครับงานนี้ก็เรา จะได้ทดสอบระบบทีมนะครับได้นักเตะดาวรุ่งอย่างรุ่งรัฐภูมิจันทึกนะฮะแหมมาแทนคุณเจริญศักดิ์วงกรนะฮะ คนนี้ก็ เทคนิคการเล่นดีโชว์ฟอร์มได้นะครับ เดิมๆก็ส่วนใหญ่ส่วนกองหลังก็จะมีใหม่ก็จักรพันธ์ ไพสุวรรณสันติภาพจันง่อมสุพันธ์ทองสง คือเขายังไม่ได้ เอ่อเรียนรู้ลงไปเล่น ในตัวจริงนะครับงานนี้ก็จะได้บททดสอบ กับทีมระดับโลกอย่างญี่ปุ่นว่า เกมรุกนะครับที่ระบบ หนึ่งสอง แม่นยำความสามารถตัวต่อตัวรวดเร็วการบอลตัดหลังนะฮะบอลออกซ้ายบอล ทะลุทะลวงเจาะในบอมกลางอากาศนะครับ ที่มารวดเร็วนะครับ บอลตัดหลังเสร็จ จะปาดเข้ามาแถวสองยิงนะหรือว่าจะโยนแม่นยำมากนะครับเรื่องพวกนี้เนี่ย มัน ไม่ใช่การฝึกอย่างเดียวนะครับ มันจะต้องเป็นเรื่อง เอ่อเทคนิค ที่ผ่านการฝึกฝนมาทักษะแบบแบบระดับโลกนะฮะ แล้วก็ การเพสซิ่งเกมรับนะในกรณีเราจะโต้กลับนะวันนี้เรามาแบบแมนยูเลยครับคือตั้งรับนะแล้วโต้กลับแต่จะโต้กลับได้เจ็บๆขนาดไหนนะครับก็ต้องดูนะฮะก็ฝากความหวังไว้ ก็ อยากจะเห็นคุณสุพนัทเหมือนตานะครับได้ ใช้โอกาสไม่เปลืองนะครับ พี่มุ้ยอาจจะช้าลงนะฮะ นะฮะก็เดี๋ยวรอดูครับเรามีริมเส้นดีๆนะฮะเจ้าเช็คนะครับจะได้เล่นในตำแหน่งที่ ที่เขาเล่นในเจลีกหรือไม่นะครับใช้ความเร็วริมเส้น แล้วก็ เราจะได้เห็นบดินทร์ผาลานะฮะ ยืนตรงไหนอย่างไรนะครับอ่ะก็คาดหวังว่าจะได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ดีนะครับแล้วก็ จะมี อีกไม่กี่วันก็คือวันที่สิบหกนะครับเราจะเจอกับคีร์กิสถานในศึกเอเชียนคัพนะนะก็เราจะมีมีนาคมเจอกับเกาหลีสองนัดนะครับแล้วก็ช่วงนั้นเราจะได้นายกคนใหม่ละมาดามแป้งนะฮะ ก็ ทำงานกันให้เต็มที่นะครับให้ดีๆแล้วกันอย่าเหมือนเดิมนะฮะ ถ้าคุณทำเหมือนเดิมคุณจะได้เท่าเดิมแต่เพื่อนเนี่ยทำใหม่คิดใหม่ เขาก็ได้ใหม่ๆแล้วก็เขาไม่ได้แบบเดิมเขาก็ไป เราก็ชึกกระฉักกระชึกกระฉักอยู่อย่างนี้แหละพี่น้อง ทำงานเลือกตั้งก็คล้ายๆกับพรรคการเมืองครับใช้ระบบบ้านใหญ่โอ้โห มันทำไม ไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เลยนะอ่ะขอบคุณครับไม่ต้องกดไลค์กดแชร์นะครับเพราะว่าขอไปแล้ว ก็กดกันนะฮะ ส่วนคนที่ไม่กด แล้วแต่ละกันนะครับจะกรุณาขอบคุณครับมีความสุขครับอากาศหนาวลมหนาวมา สามสี่ วันนี้ดูแลสุขภาพปูนปูนชัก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 